รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทาร์เก็ตมีเดียกรุ๊ป ร่วมกับ เสนอ Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่ กำหนดโลก ออโต้แจม ไทยแลนด์ ดอท คอม Meeting View Resort at เขาใหญ่ Mazda
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับโมสอีกครั้งหนึ่งในรายการ Auto Jam Holiday ในทุกๆวันหยุดพิเศษแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้พิเศษมากโมสพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เลยสวนนงนุชพัทยาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับความพิเศษของสวนนงนุชนั้น วันนี้เรามาอัปเดตข่าววงการยานยนต์กันก่อนในช่วง News Jam ค่ะ
ซูซูกิร่วมมือกับผู้จำหน่ายทั่วประเทศ เปิดศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสีมาตรฐานเพิ่มอีก สาม แห่ง และจะทยอยเปิดบริการเพิ่มขึ้นในปีนี้ เพื่อให้สามารถรองรับการดูแลลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานของซูซูกิ อีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อม รองรับการเปิดตัวสินค้าใหม่ภายในปีนี้ เพื่อให้สอดคล้องต่อความต้องการของลูกค้า และสามารถแข่งขันได้ในอนาคตปัจจุบันมีศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสีที่ให้บริการทั่วประเทศรวม สี่สิบเอ็ด สาขา และแผนงานที่จะขยายเพิ่มเติมให้เป็น ห้าสิบ แห่ง ภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย เปิดตัวแคมเปญบริการหลังการขาย เราดูแลคุณแค่ขับ สำหรับรถมิตซูบิชิที่หมดระยะเวลาการรับประกัน ด้วยส่วนลดร้อยละ สามสิบ สำหรับกลุ่มอะไหล่ช่วงล่าง สายพานหน้าเครื่องและสายพาน timing ที่ร่วมรายการ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของลูกค้าในการซ่อมบำรุง ลูกค้าสามารถนำรถเข้ารับบริการได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถนัดหมายผ่านแอปพลิเคชัน M-Drive ตรวจสอบรายการอะไหล่ที่ร่วมรายการ และรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิตซูบิชิ ขีด มอเตอร์ส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ call center ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดเก้า เก้าห้าศูนย์ศูนย์
โอ้ สวยใหญ่มาก โอ้ สวนนงนุชพัทยาก่อตั้งโดยคุณนงนุชตันสัจจาจุดเริ่มต้นเกิดจากความประทับใจที่เห็นสวนสวยจากต่างประเทศประกอบกับมีความชื่นชอบดอกไม้จึงเปลี่ยนสวนผลไม้ที่มีกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ให้เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับรวมทั้งรีสอร์ทห้องสัมมนาห้องอาหารเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวปัจจุบันประธานสวนนงนุชพัทยาคือคุณกำพลตันสัจจามาบริหารและพัฒนาจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเพราะมีการพัฒนาปรับปรุงให้สวยงามอย่างต่อเนื่องที่สวนนงนุชพัทยาประกอบไปด้วยสวนต่างๆที่น่าสนใจอาทิเช่นสวนชวนชมสวนอิตาเลียนสวนไม้ด่างหุบเขาปรงสกายวอล์กสวนชายน้ำสวนบอนไซสวนนานาพันธุ์สวนสับปะรดสีสวนตะบองเพชรสวนพฤกษศาสตร์หุบเขาไดโนเสาร์ประติมากรรมสัตว์ต่างๆตึกมดสวนรถหรือพิพิธภัณฑ์รถนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้มดพาคุณผู้ชมมาอยู่ในโซนพิพิธภัณฑ์รถในสวนนงนุชค่ะซึ่งเขาก็จะมีการแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสองอาคารต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ว่าคุณกำพลประธานสวนนงนุชเนี่ยท่านเป็นคนที่ชื่นชอบสะสมรถมากๆเมื่อก่อนท่านเอารถที่สะสมเนี่ยค่ะไปโชว์อยู่ที่โรงหนังสกาล่าลีโดเนาะประมาณ สี่ห้า คันตอนนั้นเนี่ยโหคนสนใจเยอะมากมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยมันก็เลยเกิดเป็นไอเดียให้คุณกำพลเนี่ย ทำเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ในสวนนงนุชแบบนี้เลยค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมดูโอ้โห และอาคารนี้ที่มดพาคุณผู้ชมมาชมกันค่ะเขามีไฮไลท์สุดพิเศษด้วยก็คือรถคันนี้เลยค่ะ Lotus Elan ซึ่งความพิเศษก็คือคันนี้เป็นคันแรกที่คุณกำพลสะสมเลยค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะคะแล้วก็ยังมีคันอื่นๆที่เป็นไฮไลท์อีกมากมายอย่างเช่นคันที่อยู่ทางด้านนู้นอันนู้นเนี่ยคือ Ford จี ที เป็นรถประมูลแล้วก็เป็นรถที่หายากมากๆค่ะแต่ว่ามาอยู่ที่นี่นะคะพาคุณผู้ชมไปชมใกล้ๆโอ้ เป็นบุญตาเพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย แต่ละคันมันดูแบบน่าตื่นเต้นมากเลยคุณผู้ชมค่ะโดยเฉพาะคันนี้ นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคันนี้ชื่อว่า Altima ความพิเศษก็คือคันนี้เป็นรถที่เร็วและแรงที่สุดในโลกเพราะว่าเขาทำความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยแค่ สองจุดสาม วินาทีคุณผู้ชมวื้นอย่างนี้เลยนะคันนี้โอ้โห พามาดูอีกคันหนึ่งที่ทำให้ทุกคนว้าวมากๆ ก็คือรุ่นนี้ค่ะ Compactna รุ่น T-Rex T-Rex แบบนี้เลยนะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมี สาม ล้อค่ะ คุณผู้ชมคันนี้มาจากแคนาดา จะเป็น สอง ล้อหน้าเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีแค่ล้อเดียว ซึ่งขับได้จริง ๆนะคะ เดี๋ยวพาออกไปขับให้ได้ชมกันด้วยหูตื่นเต้น เท่จังเลย คันนี้ปกติเหมือนเขาจะอยู่ในสนามแข่งอะไรอย่างนี้นะ คุณผู้ชมจะมีเป็นสีเหลืองคันนี้ ตัวนี้ก็เป็นแบบ สาม ล้อเหมือนกัน แต่ว่าแบบคนละสไตล์กัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น T-Rex เหมือนกันก็คือจะเป็นคันนู้นเลยสีเขียว น่ารัก คุณผู้ชมคะคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่มีประวัติที่น่ารักมากๆ คุณผู้ชมเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ <laughs> เล่าให้ฟังว่าคุณกำพลเนี่ยชอบคันนี้มากๆมาก่อน คันนี้คือ Renault Spider ค่ะ เป็นคันที่หายากมาก ก่อนหน้านี้หาเท่าไหร่ก็ไม่มีพยายามอยากจะได้อยากจะเอามาสะสม แต่อยู่ๆวันหนึ่งวันดีคืนดี มีคนมา offer ให้ โดยที่เขาไม่รู้มาก่อนนะว่าคุณกำพลชอบ พอได้อย่างนั้นปุ๊บจัดเลยค่ะ แล้วก็ได้มาเป็นของเขา นี่คือรถของคุณกำพลจริงๆ เกิดมาเพื่อเขาเลยจริงๆนะคะ และนี่คือ Renault Spider คันนี้ดูแปลกตาดีไหมคะคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยเป็นรถ Replicate ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นทรงเก่าสไตล์เก่า แต่ทุกอย่างมันดูใหม่ไปหมด ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวนี้คือมอร์แกนนะคะ ซึ่ง คุณเจ้าของเนี่ยเขาได้มีการทำขึ้นมาใหม่ แต่ยังคงใช้ mood เดิมโทนเดิมทุกอย่างที่เป็นเหมือนเดิมเหมือนคันเดิมๆแต่ว่าเรื่อง part เรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยเป็นของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ มันก็เลยได้ออกมาเป็นรูปทรงแล้วก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็สวยงามแล้วก็ดู unique ไปอีกแบบนึงนะ เพราะว่าเอาจริงๆในชีวิตประจำวันเราเราก็ไม่เคยเห็นรถแบบแบบสไตล์นี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเปิดโลกเปิดตาอยู่นะคะ สวยเชียว
Auto Jam Holiday.